ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยขอให้
โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย อาเก็บส่งมาอยู่ ทำไมมันเมาอย่างนี้ โดนไปสองสามที รถดีรู้เรื่องเลย ทำไมมันเมาอย่างนั้นนะ มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เอ้าเก็บส่งไม่ได้อะยังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อมันไทยแล้วเอาไปลงกูฮุบลายเดี๋ยวอายอะโดนเขาว่าเขาออนแล้วลอกกันตาต้องถ่ายเสียดายต้องนั่งสติทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขาดูเราเมาดีๆหรือว่าจะเป็นนางอัญชลีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นผีหรือว่าตัวนั้นเป็นผีตานีโอ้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 ยตะลำเก็บทรงไม่อยู่ ทำไมมันเมาอย่างงี้วะเฮ้ย โดนไปสองสามที โคตรดีรู้เรื่องเลย ทำไมมันเมาอย่างนั้นเฮ้ยเฮ้ย มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ ทำไมมันเป็นอย่างงี้
สวัสดีครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่มีลูกค้า ในวันนั้นก็จะไม่มีพวกเราในวันนี้ ต้องบอกทุกคนแบบนี้ครับว่าผมเอง มีความชื่นชอบรถตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็พอโตขึ้นมาแค่รู้สึกว่า จินตนาการของเรามันสามารถแผ่กระจายไปถึงหลาย ๆ คนได้ ผมก็เลยเอารถคันหนึ่งมาแต่ง แล้วลองดูซิว่าจะมีใคร ชอบจินตนาการเหมือนเราบ้าง สุดท้ายมีครับ ก็มีลูกค้าที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ คอยสนับสนุนพวกเรา ผมตั้งธุรกิจวันแรก ผมไม่ได้คิดเลยว่าผมจะได้เงินเป็นอย่างแรก เรื่องเงินอยากได้ครับ ผมเชื่อว่าใครๆก็อยากได้เงิน ผมเอาเงินตั้งไว้เป็นที่สองครับ เอาเรื่องแรกทำยังไงให้ลูกค้ายิ้มกว้างที่สุด ผมเลยคิดเรื่องหนึ่งหนึ่งคุณภาพรถ 2เรื่องของบริการครับ 3เรื่องของ service หลังการขาย ผมเชื่อว่าวันนี้ เราเองได้ทำเต็มที่แล้วจริงๆแต่เราเองเชื่อว่าคำว่าดีที่สุดคือการพัฒนาอย่างไม่สิ้นสุดเช่นกันผม ขอสัญญากับลูกค้าทุกท่านในนามผู้บริหาร DCAR ผมจะพัฒนาเรื่องของโชว์รูม DCAR และการบริการให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปวันนี้ขอขอบคุณทุกคนครับ
ก็เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรเลยอยากให้เรารู้ไว้ ไป อยู่คนเดียวมานานกับความเหงาใจ วันเวลาผ่านไปก็เหงาแสนนาน ในหัวใจ ของฉันเองก็ยังต้องการใครสักคน ก็ที่คอยดูแลและห่วงใย
ขามงขาไม้มาตั้งบังหน้าหมดเลยนะฮะมองไม่เห็นนะฮะ
และทุกวันหนึ่งที่เธอได้ผ่านเข้ามา กับความอ่อนล้าที่มีก็จางหายไป และคงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเป็นคนใหม่เธอคือหัวใจ ของฉันตั้งแต่นี้ เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรเลยอยากให้รับรู้ไว้ โอ้โห ว่าอยากบอกว่า รักเธอเหลือเกิน รักเธอล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ จะบอกเธอ คนดี อยากให้เธอเชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ No, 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 no. สวัสดีครับพี่ No.
ร้องได้ไหมฮะ ร้องได้ไหมฮะ
เธอคือคนที่ฉันตาม มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้ เป็นเช่นไรเลยอยากให้รับรู้ไว้
ยัง ขอบคุณคุณโอมมากนะฮะขอบคุณผู้บริหารของเรามากนะฮะ เป็นงานเป็นการดีมากนะฮะ อ่ะ ครับก็เป็นคนแรกด้วยขึ้นคนแรกด้วยนะฮะเสียงก็จะแหบแห้งสักนิดหนึ่งนะฮะไม่รู้ใครเอาอะไรให้กินนะฮะอยากบอก
ว่า รักเธอ เหลือเกิน
ขอบคุณมากฮะโอ้ย คนที่ร้องเพลงนี้ได้น่าจะอายุเกิน30ขึ้นไปแล้วนะฮะ
ก็แต่ว่าคืนนี้ ก็จะบอกเธอนะตรงนี้ อยากให้เธอเชื่อฉันคนนี้ บอกว่า รักเธอเหลือเกินมาวันเคยล่วงเลยมาเวลาล่วงเลยความตั้งใจ รักเธอ ฉันก็ดีเชื่อฉันคนนี้ ว่า ฉัน รักเธอ
ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงตบมือที่ดังสนิทในวันนี้นะฮะ อุ้ย ขอบคุณมากครับคุณโอมฮะ
แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดี แล้วใจ ของเธอ จะเปลี่ยนไป ยังมีคนที่รอ ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูมันเก่งแต่ ข้างใน เป็นใจที่เจ็บ ทนเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เห็นหัวใจกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้องต้องทนไม่ไหว ยิ้มให้เธอ ปล่อยฉันไม่ร้องให้เธอ รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอลอง
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยฮะ
รู้ว่าเหนื่อยเธออยากได้ของที่อยู่สูงยังไงเธอขอลองดูสักที เฮ้ย รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก สุดยอดเลย เมื่อคำว่า มันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ที่เกิดมาเจอเธอไม่ว่ายังไงเธอต้องดีสักวันไม่อยากรักก็ต้องเสียไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ต้องบนฉันใจ ไม่สนใจ เพียงแค่จะเพียงได้ก็ได้ ว่าเลยเธอไม่จากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน
สามชาติเตรียมตัวมา
พลังยังดีพลังยังดี
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะจะไปไหว้พระนะขึ้นไปบนดอยเพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักเกมกับโตโตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันคือบอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรก็ตกตกตกแกตะกี้ก็คือจริงเฮ้ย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  เดี๋ยวเป็นลม
เอามาแล้วเฮีย
ตำรวจมาวะ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
พ่อมาวะ
ขออนุญาตนะ
ไอสัตว์ตำรวจมาซะแล้ว
444,000 ตำรวจเอก
เยอะไปเฮียเขามีแต่พันตำรวจเอก
วันนี้ถือเป็นผู้ใหญ่ในงาน
เลิกกันคือมึงจะเลิกกับเมียเหรอ
ไม่ใช่
ยังอยู่
งานเขาต้องเลิก
ยังอยู่
ครับวันนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายที่DCAR ทำกิจกรรม
ปีหน้าก็มี
ไม่ใช่หมายถึงว่าปีหน้าปีที่จัดปีเนี้ย
ปีหน้าจัดใหม่
เขาจะจัดปีหน้า เขาอาจจะมีอันนี้ต้องบอกคุณหน่อยพี่โอมไม่มุกนะ
ไม่มุก
เขาอาจจะมียำรถขายบ้าง อาจจะเอาอาจจะไปชนมาบ้าง จมน้ำบ้าง
เดี๋ยวลูกค้าเขานั่งเต็มงานเลยมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
มึงดูสภาพแต่ละคนมึงคิดว่าจะมาซื้อซ้ำเหรอ
ซื้อซ้ำก็มี
ซื้อซ้ำก็มี
เมื่อกี้ท่านพูดนะพูดถึงที่อื่นใช่ไหมฮะ
ที่DCAR
อันนี้ได้รางวัล เฮ้ยเด็กคนนี้มีอนาคตอ้าวเฮ้ย ให้มันมาถึงมาโยนให้เลย
โอ้โหพี่จิ๊บครับพี่จิ๊บฮะ
ทำไมฮะ
เด็กคนนี้มีอนาคตสงสารนิดเดียวพ่อเขาเสียชีวิตไปแล้วด้วย
ยังอยู่ กูเนี่ยพ่อมัน
ท่านกล่าวปิดงานหน่อยฮะ
จริงๆก็จะบอกว่าวันนี้ที่ขอไว้4 ทุ่มใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอ้ตำรวจที่มาเมื่อกี้ยศอะไร
ว้าย เบาไอ้สัตว์เบา
เขาตั้งด่านอยู่ปากซอยเนี่ย
เบาเบาเบา
กูในระดับพตท
พันตำรวจโท
จะเล่นพ่อค้าตะกแตนทอด จะเล่นแล้วก็เขินว่ะ
เฮ้ยเล่นเนี่ย
ไม่กลัวอะไรเราอยู่กับรมต
เฮ้ยรัฐมนตรี
ลาบหมูน้ำตก
แต่กูก็รมตนะ
เฮ้ย
รัฐมนตรี
รับเหมาต่อเติม
เฮ้ย
แต่เด็กๆกูเก่งกว่าพอมาก
เฮ้ยยัง ยัง ยัง ยังเนี่ยเฮียตกใจหมดเลยโอ้ย
ครับฝากแง่คิดไว้สัก8อย่างสำหรับสาวๆแล้วกัน
เอาสัก8อย่างเรียนเชิญฮะ
อย่างแรกนี่อย่านอนตื่นสายสองอย่าอายทำกินสามอย่ามีเงินน้อยสี่อย่ามัวคอยวาสนาห้าอย่าเสวนากับคนชั่วหกอย่ามั่วใบยมุกเจ็ดอย่าสุขจนลืมตัวและแปดอย่ามีผัวเป็นตัวตนครับ
ขอคุณมากฮะวันนี้ขอฝากสัก8อย่างหนึ่งอย่าอายทำกิน อะไรนะ
กูเล่นไปแล้ว
ของเขา
เดี๋ยวกูส่งให้เดี๋ยวเขาไป
มีพี่คนที่รู้จักกันนะคะเขาก็ออกรถกับ DCAR แล้วก็พอมาดูที่เต็นท์น้องเซลล์ก็บริการดีอะค่ะบริการทุกอย่างอยากดูคันไหน ก็พาไปดูไปชมไปทดลองนั่งทดลองขับได้หมดเลย
เพราะเห็นว่ารถเขาดีมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ติดตามมาจากใน YouTube แล้วก็ Facebook
ก็ดูจากเว็บไซต์นี่แหละครับดูผ่านเว็บ DCAR นี่แหละครับแล้วก็ดูรถเขามีเยอะให้เลือกหลายแบบครับก็เลยสนใจก็เลยเข้ามาคุยกับเซลล์ แล้วก็พอคุยกับเซลล์ได้สักพักประทับใจก็เลยตกลงซื้อที่ DCAR เลยครับ
พอดีเพื่อนผมนี่พี่เพื่อนผมซื้อมาก่อนนะพี่เพื่อนแนะนำมาครับ
ลูกชายเป็นแฟนเพจของที่นี่
ลูกชายเป็นแฟนเพจของ DCAR ครับคือโดยส่วนตัวแล้วผมจะซื้อเนี่ยผมจะรถป้ายแดงอยู่มาลูกชายบอกว่าพ่อรถ DCAR เขาสวยเขาดี
แล้วประเด็นคือตอนที่ลูกโทรมาอยู่อีกเต็นท์นึงเลย ลูกโทรมาบอกว่าแม่ที่เนี่ยบอกพ่อด้วยนะที่เนี่ยที่ DCAR ถูกใจเขาก็เลยโอเคเดี๋ยวแม่ก็มาดูคือพอวันหยุดอีกวันหนึ่งก็มาดูเลย แล้วก็คือถูกใจจบ
แล้วก็ระบุ
เซล
ชื่อเซลล์ด้วย
ระบุชื่อเซลล์ด้วยขอเซลล์เบน
รถโอเคนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยใช้ดีเหมือนรถใหม่เลยอ่ะถือว่าโอเคมากอ่ะ จากประสบการณ์ที่เคยออกกับที่อื่นมาDCAR โอเคค่ะ
ตั้งแต่ออกรถไปก็รถไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ช้งานได้ปกติภายในสวยเหมือนรถใหม่เลยค่ะพี่
รถใหม่สภาพดีมากค่ะ ขับดีมาก ไม่มีปัญหาอะไรเลย
คือตอนแรกที่ออกรถไปอ่ะชอบมากค่ะ เพราะว่าชอบรถทรงเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ โอเคกับรถมาก โดยรวม overall แล้วมันคือดีอะค่ะ แล้วก็สภาพดีแล้วก็ มีคนชมเยอะมาก เหมือนแบบไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะ มีคนทักเยอะก็แนะนำไปเหมือนกันค่ะ ว่าออกจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคพี่ ขึ้นเหนือลงใต้ ขึ้นเหนือสบายพี่ รถสภาพดีพี่ ใช้งานได้ดีครับ
ดูแลหลังการขายก็ดีค่ะดีมากเลยเซลล์อันนี้ออกกับเซลล์น้องมาร์กอะค่ะน้องมาร์กแบบ คอยจะถามตลอดเลยว่ารถมีปัญหาอะไรไหมอะไรยังไงคือถามตลอดเลยใช่
ก็เซลล์ก็คอยถามคอยไลน์ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลอดไม่เคยขาดค่ะทักมาถามเราตลอดค่ะว่ารถใช้งานเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะเซลล์เอ็กบริการดีมากเลยค่ะ โทรมาถามหลังการขายว่า รถเป็นยังไงบ้างใช้งานเป็นยังไงบ้างสำหรับลูกค้าคือดีมากเลยค่ะ
ดูแลดีมาก
ดีมาก
ดีมากถึงมากที่สุด
จนถึงปัจจุบันนี้ถ้ามีปัญหาอะไรยังโทรคุยกันได้เลยครับ
ใช่รถมีปัญหาอะไรน้องดูแลให้ทุกอย่างไม่มีแม้แต่แบบไม่มีปฏิเสธไม่มีอะไรคำเดียวว่าได้ค่ะพี่เดี๋ยวผมจัดการให้คำเดียว
แนะนำเลยค่ะ เพราะว่ารถสวยทุกคัน แล้วก็เซลล์ service ดีมากหลังการขายก็ดีค่ะ แล้วก็ ดูพวกคอนเทนต์ต่างๆของพี่ๆเขาน่ารักดีค่ะ
ก็แนะนำค่ะรถดีแล้วก็บริการเยี่ยมใช่บริการหลังการขายเยี่ยมถ้าใครสนใจรถมือสองก็แนะนำที่ DCAR ค่ะ
รถดีมีคุณภาพด้วยค่ะแล้วก็อยากให้มาออกรถที่ DCAR กันนะคะ
ฝากถึงคนที่จะซื้อรถมือสองนะคะแนะนำให้มาซื้อรถที่ DCAR มีรถให้เลือกเยอะมากเลยแล้วก็ รถเขาดี บริการหลังการขายก็ดีค่ะ มีโปรโมชั่นเยอะมีของแถมเยอะ
ดีทุกอย่าง
ถูกและดีค่ะที่ DCAR ค่ะ
ถูกจริงๆ
สุดยอดมากครับ
ดีที่สุด
ถูกและดีค่ะ
รถมีเยอะ
มาดีค่ะ
เยี่ยมทั้งลำ
ดี DCAR ครับ
รถดีมาก
รถดีๆต้องดีค่ะ
บรรยากาศงานวันนี้สนุกมากเลยครับพี่แล้วก็ พวก บรรดาเซลล์หรือพวกพี่ๆคอยดูแลต้อนรับดีมากเลยครับ
อาหารอร่อยค่ะ
ใช่
แล้วก็ซุ้มน่ารักมาก
ใช่ครับอย่างแรกที่ประทับใจก็คือพี่โอมนะครับคือพี่เขาดูแลลูกค้าได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็พี่เอ็กซ์อีกนะครับขอบคุณมาก
ที่น้องนึกถึงเพราะว่าออกรถไปก็จะ2 ปีแล้วอะค่ะแต่น้องก็ยังแบบมีโทรหาหรือว่ามีติดตามบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประทับใจมากครับ สุดยอดครับ
รถดีคือเครื่องปรุงรถของคุณต้อง DCAR ค่ะ
รถดีคือเครื่องปรุง
รถของคุณ
ต้อง DCAR ครับผม
ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับที่มาร่วมในงานวันนี้ ผมสัญญาว่างานหน้าในปีหน้าจะจัดดีกว่านี้ ขอบคุณลูกค้าทุกคนครับ ยังไงถ้าดีแล้วบอกต่อ ถ้าวันนี้ใช้ดีแล้วบอกญาติบอกพี่น้องมาซื้อรถกับเรา เราทุกคนขอบคุณลูกค้าทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รัก DCAR จากใจครับ
แล้วเจอกันใหม่ในปีหน้า ปีนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ